รู้ไหม รักษาต้อกระจก ช่วยลดโอกาสเกิดภาวะสมองเสื่อมได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีระเทพ ตันตยาคม เมื่อไม่นานมานี้ผมได้อ่านบทความวิจัยเรื่องเกี่ยวกับต้อกระจก ซึ่งเป็นงานวิจัยในวารสารระดับโลกก็คือวารสาร JAMA Internal Medicine เป็นงานวิจัยของดอกเตอร์ลี ซึ่งรวบรวมผู้ป่วยต้อกระจกในอเมริกา สามพัน กว่าราย ในงานวิจัยนี้พบว่าผู้ป่วยโรคต้อกระจกที่ยังไม่ได้รับการผ่าตัดรักษา มีโอกาสเกิดภาวะสมองเสื่อมหรือดีเมนเชียมากกว่าผู้ที่ได้รับการผ่าตัดรักษาโรคต้อกระจกแล้วอย่างมีนัยสำคัญ โดยทีมวิจัยได้รวบรวมผู้ป่วยโรคต้อกระจก สามพันสามสิบแปด ราย ซึ่งเริ่มต้นงานวิจัยตั้งแต่คศหนึ่งเก้าเก้าสี่ ถึงคศสองศูนย์หนึ่งแปด รวมกว่า ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวครับ โดยผู้ป่วยทุกรายจะได้รับการประเมินเรื่องความทรงจำโดยวิธี ซี เอ เอส ไอ ทุกๆ สอง ปี โดยตลอดงานวิจัยนี้มีผู้ป่วยจำนวน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งพันสามร้อย กว่าราย ที่ได้รับการผ่าตัดรักษาโรคต้อกระจก และยังได้รับการประเมินความทรงจำต่อเนื่อง ในงานวิจัยนี้พบว่าผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดรักษาต้อกระจก มีภาวะสมองเสื่อมน้อยกว่าผู้ที่ยังไม่ได้รับการรักษาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ แม้ในงานวิจัยจะไม่ได้สรุปว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้สมองเสื่อมในผู้ป่วยต้อกระจก ทีมวิจัยสันนิษฐานว่าสาเหตุหนึ่งเกิดจากการที่ต้อกระจกทำให้การมองเห็นภาพแย่ลง ซึ่งส่งผลให้กระแสประสาทที่จะไปกระตุ้นสมองด้อยประสิทธิภาพลงไปด้วย แต่เมื่อได้รับการผ่าตัดรักษาต้อกระจกแล้ว แสงสามารถเข้าสู่ดวงตาและกระตุ้นเซลล์เส้นประสาทตา และนำกระแสประสาทไปยังสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้ลดภาวะสมองเสื่อมได้ ดังนั้นงานวิจัยนี้อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ว่าการผ่าตัดรักษาต้อกระจก ไม่ใช่เพียงแค่การมองเห็นดีขึ้น แต่ยังช่วยลดโอกาสเกิดภาวะสมองเสื่อมได้เช่นเดียวกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวรักษาโรคต้อกระจกกันนะครับ สำหรับรายละเอียดเรื่องโรคต้อกระจกและวิธีการรักษา เพื่อนๆสามารถติดตามชมได้ในคลิปวิดีโอที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ถ้ามีบทความหรืองานวิจัยดีๆเกี่ยวกับสุขภาพตา ผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆทราบกันนะครับ โปรดติดตามชมกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ